คุณนิพิฏฐ์ขาเป็นยังไงคะตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของการรีดทรัพย์เนี่ยมันมีการพูดคุยในหลากหลายแง่มุมแต่ในแง่มุมของคุณนิพิฏฐ์เนี่ยบอกว่ามันผิดทั้งคนให้แล้วก็คนรับเลยมันยังไงคะ
คือนี่อันนี้เป็นหลักทั่วไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลักทั่วไปว่าการให้สินบนเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับ คนให้สินบนเนี่ยก็ผิด คนรับสินบนก็ผิดนี่ผมพูด ในมุมกว้างๆหลักทั่วไปนะครับส่วนจะมีการเรียกหรือเปล่านะครับหรือมีการเสนอให้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่าข้อเท็จจริงกันนะครับเหมือนในคดีที่เป็นข่าวนะครับก็ต้องดูว่า
ค่ะ
คนที่เอาเงินไปให้เนี่ย เขามีส่วนในการกระทำความผิดด้วยไหมอันนี้ตรงนี้เราก็ต้องดูในประเด็นนี้ด้วยครับครับ
ค่ะจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ไปในหลายๆมุมนะคะโดยเฉพาะในมุมของคุณเจ๋งดอกจิกที่มีการแถลงข่าวออกมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนิพิฏฐ์ก็เคยโพสต์ข้อความลงใน Facebook อยู่เหมือนกันว่า คุณนิพิฏฐ์รู้จักเจ๋งดอกจิก ดีพอสมควรในมุมหลังจากที่ได้มีโอกาสเห็นการแถลงข่าวในครั้งนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือเจ๋งดอกจิกเนี่ยผมรู้จักนะครับผมเคย เอาเขาเข้าคุกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ตอนมีการชุมนุม ทางการเมืองนะครับแล้วก็ข่มขู่ตุลาการเปิดชื่อเปิดที่อยู่เปิดเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ที่ผมรู้จักทีนี้ แต่นั้นเราไม่ได้กด อะไรกันเป็นส่วนตัวนะครับทีนี้ตอนคุณเจ๋งเขาให้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับครับ
ผมก็ มีความเห็นเหมือนกับท่าน รองผู้ว่าการสอบสวนกลางพูดนะครับว่า คือการพูดของคุณเจ๋งเนี่ย เมื่อผมไม่แน่ใจว่าผ่านการกลั่นกรองของทีมกฎหมายและทนายความหรือเปล่าคือคุณ
อืม
อืม
เจ๋งนี่ พูดรับข้อเท็จจริงหลายเรื่องมากจนถือว่าจบแล้วล่ะ นะครับจบ
อืม
ในความเห็นผมก็คือคุณเจ๋งรับว่าได้เป็นคนกลางนะครับ ประนีประนอมทำให้เป็นที่พึงพอใจทุกฝ่าย
อืม
ต่อรองเรื่องเงินมาเนี่ยอันนี้ครับ อันนี้มันตอนนี้เหลือประเด็นเดียวแล้วแหละว่า คุณเจ๋งเป็น เจ้าหน้าที่รัฐไหม
อืม
อืม
นะครับถ้าคุณเจ๋งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนี่จบเลยเพราะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะไปต่อรองเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ อืม
อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณเจ๋งเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ครับ
อันนี้น่าคิดมากนะคุณเจ๋งก็สู้ได้นะ
อ๋อ
ก็สู้ได้นะคนธรรมดานี่
อืม
มันจะผิดก็ผิดเล็กน้อยเช่นเรียกว่ารีดเอาทรัพย์กรรโชกทรัพย์นะครับเพียงแต่มันจะมีประเด็นต่อว่า สำหรับคุณเจ๋งนะนี่ผมนี่อยู่ตรงข้ามคุณเจ๋งมาตลอดนะแต่ผมมองกลางๆว่าการเรียกเงินเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยนะ
ครับ ครับ
การเรียกเงินมันเริ่มต้นจากใคร นะครับถ้าการเรียกเงินมันไม่ได้เริ่มต้นจากคุณเจ๋งนะครับแต่มันเริ่มต้นจากคนอื่นและคุณเจ๋งเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
อันนี้ผมว่าคุณเจ๋งน่าจะรอดไปเยอะเลยเยอะเลย
โอ้มันนิดนิดเดียวเองนะคะ
อืม
มันพลิกนิดเดียวเอง
ใช่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณเจ๋งมาตอนหลังแล้วไม่ได้เริ่มต้นเองเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วคุณสมมติว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเรียกนะมันเป็นคนชาวบ้านเรียกอ่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าก็มีมุมที่จะสู้เรื่องนี้ได้นะครับ
ซึ่ง
แต่ว่าถ้าคุณเจ๋งไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐมันก็ผิดเล็กน้อยรีดเอาทรัพย์กรรโชกทรัพย์มันไม่เยอะเท่าไหร่ครับครับ
ค่ะซึ่งลักษณะของการแถลงข่าวของคุณเจ๋งครั้งล่าสุดที่ผ่านมานี่มันไปในทิศทางนี้ไหมคะ
ไปในทิศทางนี้เลยครับวันนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองครับคือคุณพีรพันธ์เนี่ยต้องตามเรื่องนี้ให้จบ
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่จบว่าเจ๋งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหมแล้วผมก็สอดคล้องกับท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะว่าท่านก็พยายามเรียกร้องท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกว่าเปิดหลักฐานเลยว่า
อืม ครับ
อืม
ตั้งเมื่อไหร่แล้วเอาออกเมื่อไหร่
อืม
อย่าเรียกว่าปลดเลยให้พ้นจากตำแหน่งเมื่อไหร่นะครับถ้าเรารู้ระยะเวลาของการพ้นจากตำแหน่งของคุณเจ๋งเนี่ย อันนี้จบเลยนะครับ
อืม
สมมติว่าคุณเจ๋งเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
สมมติว่าปลดวันที่หนึ่ง
ครับ
แล้วคุณเจ๋งเข้าไปเกี่ยวข้องวันที่สองเนี่ยคุณเจ๋งไม่ได้ผิดแล้ว
อ
อ๋
เพราะ
ืม
อ
เขากระทำหลังจากพ้นจากความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปหนึ่งวันแล้วครับ
อ๋ออย่างในประวัติล่าสุดก็คือ31ธันวาคม66รับตำแหน่งคณะทำงานเขตราชการที่11ในรัฐบาลคุณเศรษฐาอันนี้คือไม่แน่ใจว่าพ้นไปตอนไหนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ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 
อืม
อ๋อนั่นหมายความว่าตอนนี้เหลือแค่เอกสาร
ตรงนี้แหละ
ที่จะออกมายืนยันว่ายังคงอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่า
ใช่ เจ้าหน้าที่รัฐ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าในขณะที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องครับ
อ่า
อืม
ครับครับ
ซึ่งมันต้องใช้เวลานานขนาดไหนเราถึงจะทราบอะคะ
ผมให้เวลา10 นาทีก็รู้แล้ว
โอ้โห โอ้โห
เอ๊ะแต่แล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้เขารออะไรอยู่อะคะคุณนิพิฏฐ์
ถูกไหมครับมันมีหลักฐาน อันนี้ผมก็งงว่าท่านรัฐมนตรีท่านรออะไรอยู่
อืม
อืม
ครับ
อ๋อครับผมนี่เท่ากับว่าเดี๋ยวนะฮะขอย้ำอีกทีคือว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือมีโทษเลยทันทีเลย
อืม
แน่นอนเลยครับ
ครับ
ที่คุณเจ๋งพูดมานี่จบเลยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับครับ
อ่า ครับผมแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาอันนี้คือไม่โดนอะไรเลยอะฮะ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็อาจจะไปผิดก็เรียกว่ารีดเอาทรัพย์ครับ
อ๋อ
ก็คือโทษจะน้อยลง
น้อยลง
โอ้แน่นอนแน่นอนครับโทษแน่
มีโทษแต่น้อยลงค่ะทีนี้ย้อนกลับไปในวันที่มีการแถลงข่าวอะค่ะคุณนิพิฏฐ์หลังจากที่มีคำพูดของคุณเจ๋งออกมามันมีคำพูดไหนที่มัดตัวเขาเองที่มันดูอันตรายและสุ่มเสี่ยงกับตัวของเขาเองบ้างไหมคะ
อืม
อ๋อเขาบอกว่า มีการเจรที่ผมฟังนะผิดพลาดก็ว่าตามนั้นแหละก็บอกว่าเขานี่ไปเริ่มต้นหลังจากมีการพูดเรื่องเงินกันแล้วเขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนที่เขาไปพบอธิบดีเขาบอกว่าอธิบดีบอกเขาว่า3แล้วเขาก็พยายามบอกเอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้
อ่าก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องและ
ถูกไหมครับ อันนี้คุณเจ๋งก็ตั้งประเด็นไว้โอเคนะคล้ายๆว่า
ครับ
ตอนเรียกอ่ะตอนมีเจรจาเรื่องเงินไม่ได้เกี่ยวเลย
อืม
แต่ตอนต่อรองให้ลดจำนวนเงินมาเนี่ยเขาเกี่ยวข้องไง
อืม
แต่ว่าถ้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคุณไปต่อรองเรื่องเงินไม่ได้เลยอันนี้จบเลยจบเลยครับครับครับ
ค่ะ อันนี้คือมองเฉพาะมุมของคุณเจ๋งนะที่ว่าจะมีความผิดหรือเปล่านี่ยังไม่ได้ถอยมองกลับมาว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้หลัง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืมอืม
จากที่มีการแถลงข่าวในครั้งนั้นมันมีใครอีกบ้าง
ครับ ครับ
คือ เอาพูดตรงๆนะเราพูดกลางๆกันก็คือสมมติว่าคุณเจ๋งก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
ครับ
คุณศรีสุวรรณก็ไม่ผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐอะถูกไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออืม
มันก็กลายเป็นว่าคุณศรีสุวรรณนี่ก็เป็นบุคคลธรรมดาคุณเจ๋งเป็นบุคคลธรรมดาไม่เอาเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
โทษมันน้อยลงเยอะแล้วถ้าทีเนี้ยพอคุณเจ๋งไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยถ้าผมเป็นทนายคุณศรีสุวรรณนะ ผมสู้เลยว่า มี การกระทำความผิดไม่ได้เริ่มต้นจากเขา
อืม
อ๋ออืมอืมอืม
จบเลย
อ๋อจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถพลิกมาสู้ได้ทันทีประมาณนั้น
จบเลย
อืม
จบเลยทีนี้มันต้องวัดใจรัฐนะครับ
อืมวัดใจ
อืม
วัด
แต่วัดใจเหรอคะท่านจริงๆมันก็มีเหตุและผลและหลักฐานอยู่ต้องถึงขั้น
อืม
เอาวัดใจอย่างนี้
ไปวัดใจเลยเหรอคะ
วัดใจอย่างนี้ว่าสมมติว่า จะพูดยังไงดีครับสมมติว่า มีผู้กำกับ ผู้กำกับไปเรียกเงินค่าคดี
ครับ
ว่าเอาถ้าผมไม่ฟ้องเรื่องนี้นะแต่คุณต้องให้เงินผม100,000
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เอาเงินไปให้ผู้กำกับ100,000ถามว่า ในกรณีนี้รัฐเนี่ยจะลงโทษผู้กำกับหรือลงโทษชาวบ้านที่เอาเงินไปให้ผู้กำกับ
อ๋ออ่ะโอเคก็ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องผู้กำกับก็ต้องโดนแต่ทีนี้ชาวบ้านจะผิดในฐานะเป็นผู้ให้ด้วย
ก็ต้อง ใช่ทีนี้ไอ้เรื่องอย่างนี้ครับปปช.
ครับ
เขาเรียกว่าเขาจะกันก็มีกฎหมายพิเศษของเขานะ
ครับ
กันไว้เป็นพยานได้
อ๋อหมายถึงว่าการผู้ให้เหรอฮะ
ใช่คนกระทำความผิดนี่แหละครับ
อืม
กฎหมายให้อำนาจเลยว่าถ้ามันสืบไปหลักฐานไม่ชัดเลยเขาจะกันคนที่กระทำความผิดไว้สัก 2-3 คนไว้เป็นพยานเลยกันไว้เป็นพยานเลยแล้วไปซัดคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคือเอาตัวใหญ่ครับคุณจะเอาตัวเล็กหรือเอาตัวใหญ่ว่างั้นเถอะนะครับถ้าคุณจะเอาตัวใหญ่คุณก็กันตัวเล็กไว้เป็นพยาน
อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
แต่ถ้าคุณจะเล่นตัวเล็กคุณก็เอาตัวใหญ่ไว้เป็นพยานอันนี้ต้องถามประชาชนถาม เจ้าหน้าที่รัฐว่าเราถนัดมุมไหนกันครับ
ทีนี้พอมองถอยออกมาเป็นภาพใหญ่ค่ะคุณนิพิฏฐ์จนถึงวันนี้ค่ะที่มันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้ค่ะสิ่งที่ควรที่จะจับตาต่อไปในกรณีแก๊งตบทรัพย์นี่คืออะไรคะ
ก็อย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างอันนี้มันคงไม่ได้เป็นความลับอะไรนะเป็น
ครับ
ค่ะ
เปิดเผยแล้วล่ะ มันมีอธิบดีคนหนึ่งถูกจับในห้องและมีเงินอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ลูกน้องนี่แหละไปล่อว่าเอาเงินมาให้อธิบดี นะครับแล้ววางซองไว้ถูกไหมครับทีนี้
ครับ
ค่ะ
พอวางซองปั๊บเนี่ยก็ส่งสัญญาณแล้วก็มีคลิปแค่ถ้ามีกล้องที่หน้าอกนะพอวางซองไว้ที่โต๊ะปั๊บตำรวจก็เข้าไปชาร์จแล้วก็จับแล้วก็เปิดตู้เซฟเปิดนู่นนี่ก็ได้เงินมาตั้งหลายล้านนะ
ค่ะ ค่ะที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ค่ะ
ปรากฏว่าอธิบดีท่านนี้ท่านก็ไปฟ้องปปชนะว่าไอ้หมอนั่นนะลูกน้องท่านมันล่อท่านล่อซื้อท่านว่างั้นพูดภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
ท่านไม่ได้ความทำความผิดหรอกเอาเงินมายัดให้ท่านแล้วก็ให้สัญญาแล้วก็มาจับอย่างเงี้ย ก็อธิบดีฟ้องนะครับ ปรากฏว่าไอ้คนที่เอาเงินไปให้อธิบดีตกเป็นจำเลยนะศาลไต่สวนและมีมูลนะครับ
อ
อ๋อ
ื ม
คือศาลฟังว่ามันเป็นกระบวนการล่อซื้อ
ครับ
มันเก็บเป็นการวางแผนกันเอาเงินไปให้ตำรวจตำรวจก็ถ่ายเอกสารเงินไว้ แล้วก็ติดกล้องแล้วก็เอาเงินไปวางบนโต๊ะแล้วก็เข้าไปจับ ศาลก็ฟังว่าเป็นการล่อซื้อนะครับกลายเป็นว่าไอ้คนไปล่อซื้อคนอื่นเนี่ยตกเป็นจำเลยไปแล้ววันนี้
อืม อ๋อ
อ๋อนั่นหมายความว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการพลิก
จะฉายภาพว่าอาจจะ คุณพี่พยายามฉายภาพว่ามันอาจจะเป็นแง่นี้ก็ได้เป็นไปได้เหมือนกัน
ผมว่า ผมคิดเอาเองนะครับผมคิดเลยว่า คุณศรีสุวรรณเนี่ย ที่เขาหายไปก็ต้องนั่งทางในสู้แนวนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นการล่อซื้อ
ครับ
อืม
นะครับครับ
อ่ะ
โอเคครับผมก็ได้อีกหนึ่งมุมมองนะครับผมแล้วก็เรื่องของความรู้ด้านกฎหมายด้วยเนาะการกันพยานเอาไว้จะเล่นตัวเล็ก
ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินเหมือนกันนะครับอ่ะตรวจสอบพี่นะครับขอบคุณนะครับคุณนิพิษครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ